เร็วๆเนี่ย พี่จะขอขิงแต่งงานด้วย
จริงเหรอจ๊ะพี่ พี่ไม่หลอกฉันนะ
จริงสิ จะหลอกทำไมอ่ะ
สัญญา
เนี่ยหนูจุ๊บที่พ่อบอกไว้ไง สวยไหมล่ะ ฮะผิวพรรณสะอาดสะอ้าน เหมาะจะเป็นคุณนายนายตำรวจอย่างแกมากเลยเจ้าโบ๊ทเอ้ย
อะไรนะพี่
พี่ต้องแต่งงานกับคนที่พ่อหาให้
แล้วทำไมพี่ต้องแต่งล่ะ แล้วฉันน่ะ
พี่ก็ไม่ได้อยากแต่งอะนะ แต่ พี่ขัดพ่อไม่ได้
พี่ลองคิดดูเองแล้วกันนะ ว่าเป็นเพราะพ่อพี่ หรือว่าเป็นเพราะตัวพี่เอง
แม่ค้าจ๋าตำรวมครกหนึ่ง
ใส่อะไรบ้าง
เอาความรักความปรารถนาดีแล้วก็ความคิดถึงอะตำรวมมาเลยนะ แล้วก็ขอเพิ่มน้ำตาลหน่อย เป็นคนชอบหวานอะ
แหมพี่โบ๊ทปากหวานแบบนี้กับผู้หญิงทุกคนหรือเปล่าคะเนี่ย
โอ้ยพี่ก็หวานกับขิงคนเดียวนี่แหละ มาเดี๋ยวพี่ช่วยนะ
จ้า
ขายดีไหมวันนี้
ได้เรื่อยๆพี่
โอ้ยไปตลาดเองนี่ได้ของสดมาเลยนะ
ค่ะ ระวังร้อน พี่โบ๊ท ฉันถามพี่จริงๆเถอะ พี่ไม่อายคนอื่นเขาเหรอที่มีแฟนเป็นแม่ค้าขายส้มตำ แต่งตัวก็ไม่แฟชั่น สวยก็ไม่สวย หน้าก็มันแบบเนี้ย
ก็พี่ไม่รู้จะอายทำไม ก็พี่ชอบของพี่แบบนี้นี่
พี่ก็ตอบแบบนี้ทุกทีอ่ะ ครั้งเนี้ยขอจริงจังได้ไหมอ่ะ
เจ้าจริงๆใช่ปะ เราอ่ะก็รู้จักกันมานานก่อนที่เราจะมีอาชีพ ขิงก็เป็นคนจิตใจดีขยันทำมาหากิน ส่วนเรื่องเสื้อผ้าพี่ว่าถ้าขิงจะแต่งเมื่อไหร่เนี่ย ขิงก็สวยไม่แพ้ใครอยู่แล้ว และที่สำคัญนะ ขิงรักพี่ไง
แหม พูดขนาดเนี้ย พี่สัญญาได้ปะล่ะว่าพี่จะไม่หลอกฉันอะ
ต้องสัญญาด้วยเหรอคบกันขนาดนี้ต้องสัญญาด้วยเหรอเนี่ยฮะ
นั่นไง ก็ไม่สัญญาอีกตามเคย
โอ้สัญญาจะสัญญาแล้วพี่ว่านะเร็วๆเนี่ย พี่จะขอขิงแต่งงานด้วย
จริงเหรอจ๊ะพี่ พี่ไม่หลอกฉันนะ
จริงสิจะหลอกทำไมอ่ะ
สัญญา
สัญญาจ้าแหมไปกลับบ้านเถอะ
โบ๊ท
มีอะไรอ่ะพ่อ
แกยังคบกับแม่ค้าส้มตำคนนั้นอยู่หรือเปล่าวะ
ใช่จ้ะทำไมอ่ะพ่อ
ทำไมแกไม่หาผู้หญิงที่มันเหมาะสมกับแกสักทีวะโบ๊ท
แล้วขิงไม่เหมาะกับฉันตรงไหน
ดูแกสิเป็นถึงตำรวจ จะมาคบแม่ค้าส้มตำอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย ฮะ เอางี้ พ่อรู้จักผู้หญิงคนหนึ่ง เดี๋ยวพ่อจะแนะนำให้เองรู้จัก
ไม่นะพ่อ ฉันชอบของฉันแบบนี้ พ่ออย่าบังคับฉันเลย
เองฟังพ่อนะโบ๊ท อนาคตของเองอีกยาวไกล เองต้องหาเมียที่มันเหมาะสมเสริมบารมีซึ่งกันและกันสิวะฮะแล้วเรื่องความรักอ่ะเองไม่ต้องไปพูดถึงหรอกอยู่ด้วยกันไปเดี๋ยวมันก็รักกันเองแหละ
นี่พ่อจะคุมถุงชนฉันเหรอ
<laughs> ก็แล้วแต่เองจะเรียก พรุ่งนี้ พ่อนัดหนูจุ๊บไปคุยกับเองแล้ว ถ้าเองเห็นเขาเองอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้โบ๊ท <laughs> มา เชิญนั่งกันเลยแม่ โบ๊ทเอ้ยโบ๊ท
อะไรพ่อ นี่อะไรอะพ่อ
หนูจุ๊บมาแล้ว
สวัสดีพี่เขาสิลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
เนี่ยหนูจุ๊บที่พ่อบอกไว้ไง สวยไหมล่ะ ผิวพรรณสะอาดสะอ้าน เหมาะจะเป็นคุณนายนายตำรวจอย่างแกมากเลยเจ้าโบ๊ทเอ้ย
แม่พี่ฤทธิ์ก็ชมเกินไป ลูกฉันมันก็แค่เจ้าของร้านเสริมสวย มีวาสนาจะได้เป็นคุณนายกับเขาบ้าง ฉันน่ะดีใจ พูดไม่ถูกเลยจ้า
ทางลูกฉันไม่มีปัญหาหรอกว่าแต่หนูจุ๊บอะ ติดปัญหาอะไรหรือเปล่า
เอ้าพ่อเขาถามมันไม่ตอบแล้วลูก
ไม่ติดค่ะ
งั้นก็ดี เดือนหน้าเตรียมตัวไว้เลยนะ เดี๋ยวจะมั่นเจ้าโบ๊ทกับหนูจุ๊บไว้ ตกลงตามนี้นะ
ได้จ้า
<laughs> ไอ้โบ๊ท มีเมียแล้วเว้ย ตอนนี้ดีไหม
ดีมากเลยค่ะพี่
ขิง
อ้าว พี่โบ๊ทมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ก็มาหาขิงนั่นแหละ
มาหาฉันแล้วทำไมไม่ไปหาที่ร้านล่ะ
พี่มีเรื่องสำคัญจะบอกอะ
มีเรื่อง อะไรล้อฉันเล่นหรือเปล่าเนี่ย
เปล่า
แล้วมีเรื่องอะไรอ่ะ
พี่ต้องแต่งงานกับคนอื่น
ฮะ อะไรนะพี่
พี่ต้องแต่งงานกับคนที่พ่อหาให้
แล้วทำไมพี่ต้องแต่งล่ะ แล้วฉันน่ะ
พี่ก็ไม่ได้อยากแต่งอะนะแต่ พี่ขัดพ่อไม่ได้
นี่พี่ลืมสัญญาที่ให้ไว้กับฉันแล้วใช่ไหมอ่ะ พี่เจอคนที่ดีกว่าสวยกว่าแล้วใช่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะขิง
ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วทำไมพี่ต้องแต่งอ่ะถ้าพี่ไม่มีใจให้เขาอ่ะ พี่ลองคิดดูเองแล้วกันนะ ว่าเป็นเพราะพ่อพี่หรือว่าเป็นเพราะตัวพี่เอง
ขิง ขิง
ไอ้ขิงเอ้ย จนก็จน สวยก็ไม่สวย แต่งตัวเสื้อผ้าก็มอมแมมใครมันจะมารักจริงวะ ทำไมต้องมาหลอกกันด้วยอะ
ขิง
พี่จะมาคุยอะไรกับฉัน พี่จะแต่งงานแล้วไม่ใช่เหรอ
วันนี้เป็นวันมั่นของพี่
แล้วพี่จะมาพูดให้ฉันเสียใจอีกทำไมเนี่ย
พี่ไม่ได้อยากจะทำให้ขิงเสียใจ พี่แค่อยากจะมาบอกให้ขิงเข้าใจ
มันสายไปแล้วพี่ ในเมื่อมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วอะ
พี่ไม่เคยรักคนอื่นเลยนะนอกจากขิงอะ ที่ผ่านมาเนี่ยพี่ไม่เคยรังเกียจเลย หรือคิดว่าขิงเนี่ยจะเป็นแค่แม่ค้าส้มตำ ขิงก็คือคนรักของพี่ ต่อให้ขิงเป็นแบบไหนอ่ะ พี่เขารักขิง จะวันพรุ่งนี้หรือวันต่อๆไปอ่ะ แม้ว่าพี่จะอยู่กับคนอื่น ใจของพี่อ่ะมีแค่ขิงคนเดียวนะ
โบ๊ท พ่อขอโทษที่ทำให้แกต้องเสียใจ
มันไม่ทันแล้วครับพ่อ
ทันสิลูก
พ่อหมายความว่าไงครับ
แกไปตามหาหัวใจแกคืนมาเถอะ แต่เรื่องทางบ้านพ่อจัดการเอง
จริงเหรอครับ
ไปลูก
ขอบคุณนะครับพ่อ
พี่ฤทธิ์พี่หายไปไหนมาเนี่ยแล้วลูกเขยฉันล่ะ
เจ้าโบ๊ทอ่ะ มันไปตามหารักแท้ของมันแล้ว
อะไรกันพี่ หมายความว่าไงเนี่ยแล้วจุ๊บลูกฉันล่ะ
เธอลองถามลูกเธอสิ พร้อมจะแต่งงานกับลูกชายฉันหรือเปล่า
อะไรกันเนี่ยจุ๊บ จริงหรือเปล่า
จุ๊บมันอยู่กับใครวะเนี่ย ว้า
จริงหรือเปล่าจุ๊บ ทำไมแกทำตัวอย่างนี้ฮะ น่าเกลียดจริงๆเลย ไปกลับบ้าน
เกือบไปแล้วไอ้วิทย์เอ้ย หาเรื่องใส่ตัวเองแท้ๆ
ขิง
นี่พี่จะมาตามฉันอีกทำไมเนี่ย
พี่เอาน้ำมาให้อะ
นี่ มันหมายความว่ายังไงพี่
แต่งงานกับพี่นะ
ฉันจะแต่งงานกับพี่ได้ยังไงอ่ะ แล้วผู้หญิงที่พ่อพี่หาให้ล่ะ
ก็อย่างที่พี่บอกแหละ ใจของพี่อยู่กับขิงคนเดียว และตอนนี้พ่อพี่ก็เข้าใจ แต่งงานกับพี่นะ
ฉันขอคิดดูก่อน
นี่ยังงอนพี่อยู่อีกเหรอ
อ่ะถ้าฉันตกลงไปแล้วพ่อพี่เปลี่ยนใจล่ะ
ตอนนี้พ่อพี่เข้าใจแล้ว
จริงนะ
จริง
แต่งก็ได้ แหวนนี่ของคนนั้นปะเนี่ย
ไม่ใช่โอ้โหเนี่ยมาให้ขิงเลยนะเนี่ย แล้วเป็นไงอุ้ยเด็ดผักอยู่เหรอขายดีไหมวันนี้